ครับ สวัสดีครับ สมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผมได้กระทบไปหนึ่งตัวนะครับ เป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลนะครับ ผมได้ตรงให้รองลิเวอร์พูลไปในราคาปอปอนะครับนี่ได้ย้ำเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับ ได้รองราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับ สรุปว่ากินเต็มและบวกมาสองเด้งสองราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดและบอลเต็งตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสี่วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมดแปดตัวนะครับกินเต็มเหลือบวกมาหกตัวและปิดไปสองตัวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างมายอร์ก้าเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับมายอร์ก้าอยู่อันดับที่หกของลีกนะครับส่วนบิลเบาอยู่อันดับที่ห้าของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้าสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะราโยบาเยกาโนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบิลเบาสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเหมือนกันนะครับเล่นนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะซาลาเวียปาในบอลถ้วยไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูดีไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างมาโยก้าจะไม่บอก สี่ สี่ สอง นะครับตัวหลักๆก็จะมีโรเบิร์ตนาวาโรเซคีดาเดและก็ไซลารินนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบิลเบาจะไม่บอก สี่ ห้า หนึ่ง นะครับนำทัพมาโดยกูรูเซตาโรดิเกสเนโกวิลเลียมและก็อิยากิวิลเลียมนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างบิลเบามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้บิลเบาดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ใส่แอตเลติกบิลเบาไปในราคาเสมอนะครับยังมีครั้งนะครับมันต้องให้ใส่แอตเลติกบิลเบาไปในราคาเสมอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามให้ก่อน subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับตามคลิปที่ผมได้ไป ยี่สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาบวกมา สิบห้า วันจบไป สอง วันและปิดไป สิบ วันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ